จวง ขอสมุดจดงานหน่อยสิ
คนอะไรช่างงามเยี่ยงนี้
งามเสียจริง
จวง วันนี้เราไปบริจาคเบี้ยกันไหม
ที่ใดกันหรือคะ นี่แม่นวลข้านำมาฝากน่ะ เห็นว่าเจ้าชอบกิน
ขอบคุณจ้ะ วันนี้ดาวสวยจังเลยค่ะคุณพี่
อืม สวยจริงด้วย แต่ก็คงไม่สวยเท่าดวงตาของเจ้าหรอก
ฉันก็เขินเป็นนะ
เข้ามา เจ้ามีธุระอันใด อืม แล้วต้องการอะไรล่ะ ข้าอยากเป็นนายพล จัดไป
ขอภายในเร็ววันนะท่าน
ได้อยู่แล้วน่ะ
โอ๊ยไม่คงไม่ขอแม่งแล้ว
เจ้ามีปัญหาอันใด
ทำไมข้าถึงไม่ได้เลื่อนขั้นเหมือนผู้อื่นในพระนครนี้สักที
โอ้ยก็ข้าน่ะแจ้งเรื่องไปทางฝันนะเขาตั้งนานแล้ว แต่ทางฝันนะเขาไม่เลื่อนขั้นให้เจ้าเองไง
แต่ข้าก็จ่ายเงินมากกว่าคนอื่นข้าคนที่จะได้รับตำแหน่งที่สูงส่งและในเวลาอันรวดเร็วไหม
ข้าจะไปทราบกับเจ้าไหมล่ะ
ท่านจะยังไงกับข้า
แล้วเจ้าจะเอายังไงล่ะ ข้าก็ไม่ทราบอะไรเหมือนกัน
และนี่เมื่อยามเศรษฐกิจตกต่ำข้าจะอยู่อย่างไร ชิบหายกันหมดพอดี
นั่นมันก็ปัญหาของเจ้าไม่ใช่ปัญหาของข้า
ท่านจะเอายังไง
ท่านจะเอายังไงล่ะ
จะเอายังไงวะ
จะทำอะไรก็ทำไปเถอะว่ะ ออกไปเลย
ข้าจะไปแจ้งพระนคร
เออจะทำอะไรก็ทำจะไปแจ้งมันก็เรื่องของมึงเลย ซ้ำ
พี่ ถ้าฉันเป็นอะไรไปฝากดูลูกต่อด้วยนะ โอ้ยแม่นายไหวไหมคะ
นายท่านครับ มีคนขอเข้าพบ
มา นั่งก่อนเสีย แกดูเปลี่ยนไปมากเลยนะ ดูแก่ไปมาก
จริงขอรับ ผมก็ว่าผมแก่ไปมากจริง ๆ
ไม่เจอกันตั้งนานเลย ตั้งแต่
อืม หลายปีแล้วครับ ประมาณสิบห้าปีได้
ฉันก็ถามหน่อยนะ ที่แกมาที่เนี่ยแกมีธุระอะไร อย่าเกรงใจกันเลย
ก็จะมาเยี่ยมเจ้าคุณนั่นแหละ แต่ก็จะขอพบแม่ละออสักหน่อยนะ
อืม
เห็นว่าเขาบอกว่าโตเป็นสาวใหญ่แล้วนี่
ก็ใหญ่แล้วนะสิบเจ็ดปีอ่ะ
งั้นผมจะขอพบสักครั้งได้ไหมล่ะ ผมทิ้งแม่ละออตั้งแต่เสียนาน แต่ตอนเนี้ยเขาคิดว่าเจ้าคุณน่ะ เป็นพ่อของเขาไม่ใช่ผม
เขารู้ว่าฉันน่ะเป็นพ่อเลี้ยงของเขา และฉันก็บอกไปแล้วว่าพ่อเขาเสียไปตั้งแต่เขายังเด็ก
ทราบแล้ว ผมเข้าใจว่าผมน่ะประพฤติไม่ดีในหน้าที่ของบิดา แต่หลังจากเนี้ยผมจะประพฤติดีขึ้น
ดูเกินเสียเวลามาก แม่ละออเนี่ยเขามีเยามีเรือนอยู่แล้ว
ทราบแล้ว เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปหาเขาเพื่อเป็นกำลังแก่เขาบ้าง
นี่แกบ้าไปแล้วลือ
ทำไม
แกจะอยู่เขาได้ยังไง แกมีบุญคุณอะไรกับเขา แกมีสิทธิ์อะไร
ก็สิทธิ์ของคนเป็นพ่อไง
นี่แกไม่มีความเมตตากับลูกแกเลยเหรอหึหรือแกต้องการเงินล่ะ
เฮ้ย ก็แน่อยู่แล้ว ถ้าไม่มีเงินผมใช้ชีวิตยังไง
ได้ ยี่สิบช่าง
ไม่รับประทาน
ห้าสิบช่าง
ไม่รับประทาน
ร้อยช่าง
ผมไม่อยากให้เจ้าคุณชิบหายหรอกนะ
ไม่ชิบหายหรอก แกรีบเอาเงินไปแล้วก็ออกไปจากบ้านนี้ได้แล้ว
ผมไม่ไป ผมไม่ไป
น้อยแกก็อวดดีกับฉันแล้วนะ
ท่านเจ้าคุณขอรับ แม่ละออขึ้นกระไดมาแล้ว
วันนี้ฉันกะจะมารอรับท่านพ่อ แต่ท่านพ่อวันนี้กลับกลับเร็วซะก่อน
ฉันทำธุระเสร็จเร็วนะ
แล้วคนนี้ใครเหรอคะ
อ๋อ ฉันเป็นตัวกับของเจ้าคุณเขาน่ะ
งั้นฉันก็ต้องนับถือคุณเป็นคุณอาของฉันสินะ ทำไมฉันถึงไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
อ๋อ ฉันน่ะ เห็นหล่อนตั้งแต่หล่อนอายุสองปีได้แล้วล่ะ
แล้วคุณเคยเห็นคุณพ่อของฉันไหมคะ ฉันเคยเห็นคุณพ่อของฉันในห้องของคุณแม่ คุณพ่อของฉันเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี ถ้ามีคนมาบอกว่าคุณพ่อของฉันเป็นคนไม่ดีแล้วก็ ฉันคงไม่เชื่ออย่างแน่นอนค่ะ จริงไหมคะคุณพ่อ อย่าลืมมารดน้ำให้ฉันด้วยนะคะ
ฉันคงจะไปไม่ได้นะ แต่ก็คงต้องคิดไตร่ตรองก่อน แต่คงก็น่าจะคิดว่าน่าจะไปไม่ได้อยู่ดี
งั้นคุณพ่อช่วยขอให้ฉันด้วยนะคะ ฉันขอตัว
ครับ หล่อนได้เขียนภาพในใจของหล่อนไว้ว่าพ่อของหล่อนนั้นเป็นคนที่ไร้ที่ติ ผมไม่อยากลบภาพความทรงจำนั้น ผมขอฝากแหวนวงนี้ไว้ให้เป็นตัวแทนในวันแต่งงานของแม่ละออนะ
อย่าวิตกเลย ฉันจะทำตามคำสั่งของแก
แล้วผมขออะไรอย่างหนึ่ง
ว่ามาสิ
อย่าได้บอกแม่ละออเลยว่าผมนั้นเป็นพ่อแท้ๆของหล่อน ผมไม่อยากให้ลูกนั้นต้องเลือนลาง
อืม ฉันจะทำตาม
งั้นผมลานะครับ ผมรักพิษณุโลกแล้ว
เอา
บ้างสิ
ไม่ได้หรอกครับ ผมละไว้ไม่ได้จริง
เอาไปเถอะ
กราบขอบคุณบุญคุณเจ้าคุณนะครับ
อืม
ขอให้โชคดีนะ
ลาครับ
ทำอะไรกัน?